เรียนภาษาฮิบรูไปพร้อมกับชาลอมและแม่แดงนะคะ ชาลอมสวัสดีทุกท่านนะคะ เรามาเรียนตัวอักษรหรือพยัญชนะในภาษาฮิบรูทั้ง 22 ตัวกันค่ะ อาเลฟ อาเลฟ เบต เบต กีเมล กีเมล ดาเลต ดาเลต เฮ เฮ วาวะ ไซยิน เซอิน คาเฮต คาเฮต เตต เต ยุด ยุ คับ คาฟ ลาเมด ลาเมด เมม เมม นูน นูน ซาเมก ซาเมก อายิน อายิน เฟหรือเพ เฟหรือเพ ซาดี ซาดี ฟูฟ ฟูฟ เรส เรส ชินหรือซิน ชินหรือซิน ทาบ ทาบ โทดาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไป จากชาลอมกับแม่แดงค่ะ